สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ มื่อนี้ฟังพาพ่อแม่พี่น้องมาขุดหน่อไม้หวานค่ะ เป็นหน่อไม้ไผ่หวานไผ่บงหวานนะคะ เดี๋ยวสิพาขุดอันไปกินกับยำข้าวปุ้นจ้าออกก่อน ไป อันนี้คือเจ้าโชคนะคะโชคดี ฟังเก็บมันมาเลี้ยง มันเป็นหมาจรจัดจ้ะตอนนี้เก็บมาได้ประมาณเดือนนึงแล้วล่ะกำลังอ้วน เพื่อนยากเพื่อนยากไปนี้จิ้มที่ถึกเสียมไป โชคดีทักทายหน่อยโชคดีทักทายแฟนๆหน่อย ทักทาย FC หน่อยเร็วโชคดี เพื่อนใหม่นี่เพื่อนใหม่ มันมักหยอกค่ะมันขี้เล่น บักอันนี้ บักโชคดีนี่มันมักเล่นมันมักหยอกนี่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  นี่นี่ จ้าตอนนี้ฟางก็ได้หน่อไม้แล้วเนาะค่ะซีหน่อเป็นหน่อไม้ไผ่บงหวานพันเพชรน้ำผึ้งค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มหรือว่าจะกินสดๆก็ได้นะคะกินกับข้าวปุ้น กินกับยำข้าวปุ้นแซ่บๆกันค่ะหอมมีกลิ่นหอม กินคล้ายๆอ้อยเลยค่ะ กินสดกะหวานดีค่ะต้มกะแซ่บเนาะเอาไปต้มลวกก้อนกะแซ่บคือกันค่ะ หน่อไม้ไผ่อันนี้ปลูกไว้อยู่บ้าน ได้ประมาณ3 ปีแล้วค่ะ ปีที่1ปีที่2เขาก็เริ่มออกหน่อให้กินแล้ว ว่าแต่ฝนตกใส่กะหรือว่าเขาหดน้ำก็ออกหน่ออยู่ตลอดอยู่จ้ะ กินสดๆก็ได้นะคะ ไปทำยำข้าวปุ้นแล้วก็มากินกับหน่อไม้ต้มกันค่ะ มาพี่น้องกินก้อยข้าวปุ้น มาจ้าพ่อแม่พี่น้องมากินก้อยข้าวปุ้นนำฟางทางอีสานเด้อ เฮ็ดก้อยข้าวปุ้นแซ่บๆจ้ะเฮ็ดแบบง่ายๆเด้อจ้ะ กินกับต้มหน่อไม้หวานแล้วก็ ผักกระถิน ผักหอมเปรย์หัวหอมกระเทียมแล้วก็ยอดผักกระถินเนาะค่ะ มา กินนำกัน แซ่บๆพี่น้อง ยำข้าวปุ้นถาดใหญ่ๆ โอ้โห กินอยู่ป่าไผ่เด้อพ่อแม่พี่น้อง หน่อไม้ต้ม ร้อนๆเลย มีน้ำให้ซดพร้อม ยำแซ่บๆค่ะ มื้อนี้เพิ่งนอนเว้นตื่นขึ้นแล้วก็คืออยากกินยำข้าวปุ้นนะคะ อยากกินก้อยข้าวปุ้นเผ็ดๆแซ่บๆนัวๆแบบนี้ล่ะ แซ่บๆจ้ะ กับหัวหอม กระเทียม นี่มีพริกสด กับเลย แซ่บแท้ น้ำยำแซ่บแซ่บน้ำก้อย กับหอมหัวใหญ่เอากินกับหอมหัวเดียว สุดยอดพี่น้อง <laughs> กำลังดีเผ็ดกำลังดี กระเทียมหัวน้อยแซ่บเด้อจ้ะ มันเผ็ด มันกระเทียมไทย หัวมันบ่ใหญ่ ปลูกอยู่ชัยภูมิบ้านเฮานี่เองค่ะ หน่อไม้ลวกแล้วค่ะ หน่อไม้หวานหวานจ้ะ ทั้งต้มทั้งแซ่บ ไอ้นี่ แซ่บมาก บ่ได้กินโดนแล้วก็แซ่บแซ่บเด้พี่น้อง บ่มีหมู่กินก็แซ่บคือเก่าหั่นละ อารมณ์คือจั่งกินข้าวโพดอ่อนนะจ๊ะ ข้าวโพดต้ม หวาน กระเทียมบาดปาก สุดยอด กระเทียมค่ะ กินเล่นนี่ย่างแซ่บเลยค่ะหน่อไม้ สุดยอด